พี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับ Vios สีดำมีไหมคุณบิวนะครับขอคันที่เด็ดที่สุดวันนี้ผมเอามาให้รับชมแล้วครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเด็ดสุดนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลคุณผู้ชมไมล์ไม่ถึงแสน Vios รุ่น Mid นะฮะตัวรองท็อปสีดำสวยๆแบบนี้ใครที่ชอบ Vios สีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดเลยคันนี้ได้ที่เด็ดที่สุดในบริษัทเพชรยนต์แล้วนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย เท่านั้นเองนะครับราคาไม่แรงด้วยนะฮะเลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลจอทัชสกรีนแอร์ออโต้ออปชั่นฟังก์ชันครบครบใครที่ตามหา Vios สีดำอยากได้ที่เด็ดที่สุดนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดไปรับชมต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือสอง พบกันกับผมบิวพยศอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถ Vios สีดำนะ หลายคนขอมานะ ขอดู Vios สีดำที่เด็ดที่สุดในบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะฮะ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมดูมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูโครงสร้าง ดูความพร้อมของตัวรถดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาแล้วก็เลขไมล์ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าคันนี้เด็ดมากนะฮะถ้าชื่นชอบรถสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ชื่นชอบ Vios เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คลิปนี้ห้ามพลาด เดี๋ยวผมพาไล่ดูเหมือนเดิมทุกคลิปนะครับ โครงสร้างด้านหน้าประตูข้างหลังนะฮะ โครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องทั้งหลายนะครับความสะอาดสะอ้านหัวนับเม็ดอาร์คทุกจุดเลยนะครับกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า ครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับคุณผู้ชมมือเดียวจากป้ายแดงนะครับเป็นรถประวัติศูนย์เดิมแท้ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกคุณผู้ชมครับข้อดีของรถหน่วยงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยนะฮะ เข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลเพราะว่ามันมีสัญญาระบุมาอยู่แล้วนะครับว่ารถเนี่ยพอครบหมื่นโลปุ๊บต้องเรียกเข้าศูนย์หรือครบทุกหกเดือนต้องเรียกเข้าศูนย์นะครับตรงนี้จะการันตีในเรื่องของคุณภาพให้คุณผู้ชมได้สบายใจได้นะครับอีกหนึ่งอย่างที่จะเป็นการันตีชั้นที่สองให้คุณผู้ชมเองนะครับการจัดไฟแนนซ์หรือว่าการซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์และผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะคุณผู้ชมจะได้รับการตรวจสภาพรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดฟรีนะครับตรงนี้ธนาคารธนชาตินะครับ โครงการรถยนต์ใจนะครับเขาเขาเขาเรียกว่าเขาส่ง inspector นะฮะบริษัท third party เนี่ยบริษัทข้างนอกเนี่ยนะมาตรฐานสากลนะครับมาตรวจให้เราเองเลย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าธนาคารเองนะครับทุกวันนี้นะธนาคารเนี่ยก็ต้องการจะได้รถเกรด A นะครับเข้าไปในระบบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรถที่แบบว่าคุณภาพไม่ดีเนี่ยจะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษได้แล้วนะครับปัจจุบันนี้นะต้องสภาพตรวจสภาพรถเกรด A ได้ สี่ห้า ดาวเท่านั้นนะครับถึงจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับและแน่นอนครับเราตรวจสภาพรถทุกคัน ห้า ดาวทุกคันครับของบริษัทเพชรยนต์เราคัดรถเกรด A เข้ามาขายนะครับอย่างที่ผมบอกไปคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปีสิบเก้าคุณผู้ชมครับเลขไมล์ไม่เยอะด้วยที่ผมบอกว่าเด็ดที่สุดในเพชรยนต์นะครับเพราะว่า คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน โลกับราคาที่ขายอยู่เพียง ส มแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ครับ ฟรีดาวน์ได้ไหมคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ อาชีพนะครับ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะคุณผู้ชม ได้รับดอกเบี้ยพิเศษโดยไม่มีเงื่อนไขเลย ขอให้มันอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่ผมบอกไปนะครับ ข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะครับ ไม่ต้องมีเครดิต ก็สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมครับ และคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย เองนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ Vios สีดำแบบดุดุคันนี้นะครับ เด็ดที่สุดในเพชรยนต์ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลไมล์ไม่ถึงแสนคุณผู้ชมครับ รถ ห้า ปีเฉลี่ยการใช้งานมาไม่ถึง สองหมื่น โลต่อปี ผมบอกได้เลยว่าเด็ดดวงแน่นอน ไปดูกันนะครับสำหรับด้านหน้าครับ Vios ครับโฉมนี้เป็นโฉม Gen สาม นะครับ บางคนเรียกว่า Gen สี่ เพราะว่ามันเปลี่ยนชื่อเรียก แต่จริงๆแล้วมันคือ Gen สาม นี่แหละ มันแค่เปลี่ยนชื่อเรียกตั้งแต่ปี สิบเก้า เป็นต้นไปเฉยๆก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อเรียกเป็น Entry Mid และ High นะครับเขาจะตัดรุ่น E ออก รุ่น E ในโฉมปีอ่าเป็นโฉม Gen สาม เหมือนกันแต่ผลิตปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยมันจะเป็นรุ่น เจ อี จี เอส ถูกต้องไหมครับ แต่รุ่นนั้นเอารุ่น E ออกและปรับรุ่น J เนี่ยเป็นรุ่น Entry ปรับรุ่น G ตัวรองท็อปก็คือคันนี้เป็นรุ่น Mid นะฮะแล้วก็ปรับรุ่น S เป็นรุ่น High นะฮะรุ่น S กับรุ่น High เนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่รุ่น Mid กับรุ่น G เนี่ยมีแตกต่างกันหนึ่งอย่างก็คือเบาะภายในนะฮะคันนี้นะครับตัว Mid เบาะภายในจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัว G เนี่ยยังเป็นเบาะผ้าอยู่ทั่วไปนะครับโฉมด้านหน้าครับเหมือนกันนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light นะฮะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามี แอล อี ดี Light Guiding ที่ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ด้านบนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าครบเหมือนกันเลยนะครับผิวพรรณของคันนี้เรียบเนียนเสมอกัน ถามว่าเก็บไหมบอกตามตรงว่ามันต้องมีเก็บบ้างรถสีดำเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เก็บเลย ขณะที่ใช้งานมา ห้า ปี จะต้องมีรอยสะเก็ดหินครับ ชิ้นนี้เก็บแน่นอนนะครับกันชนด้านหน้า พวกรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะฮะรอยกระเทาะของสะเก็ดหินที่เข้าหน้ารถ ผมจัดการจิตอ่าจัดการ จัดแจงให้นะครับ ตรงนี้ก็ตามสภาพที่เห็นเลย ไม่มีรอยสะเก็ดหิน ไม่มีริ้วรอยอะไรเลย ถือว่าสวยงามนะครับกันชนหน้าสีดำเป็นโนแบ็กแบบนี้นะครับฝากระโปรงด้านหน้าครับแน่นอนครับเหมือนกันอาจจะมีเก็บในเรื่องของพวกรอยสะเก็ดหินทั่วไปนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเรียบเนียนเสมอกันนะสะอาดสะอ้านนะครับสวยงามผิวพรรณสีดำนะไม่เป็นเปลือกส้ม ไม่เป็นรอยขนแมวนะครับไม่ว่าจะแก้มซ้ายหรือแก้มขวาโฉมหน้าเดิมๆนะครับไม่มีตำหนิเลยคันนี้อยู่ในระหว่างการปรับสภาพนะครับตอนนี้ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรอให้คุณผู้ชมมาดูครับอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมครับแล้วก็สปาภายในล้างขัดสีนะฮะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนี่คืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมให้กักไว้อยู่นะฮะตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบไหนนะครับล้อครับ เดิมๆครับอัลลอยปัดเงารมดำนะฮะจากโรงงานนะครับเป็นล้อสเปคเดิมจากป้ายแดงเลยนะครับดิสเบรก ทั้งสี่ล้อนะฮะคู่หน้าเป็นดิสคู่หลังเป็นดิสเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรกด้วย บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบถ้วนขึ้นลงทางลาดชันนะครับเขาเรียกว่าระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชันนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะฮะภายในครับกล้องบันทึกอ่าขออภัยกล้อง มองหลังนะฮะจอทัชสกรีน Air Auto Option Function ครบครันเพียงพอกับการใช้งานและได้เบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วด้วยสะอาดสะอ้านเดี๋ยวพาไปดูนะครับยางครับอ่าจำปีไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ ยางปีอะไรเอ่ยผมมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชมมองเห็นไหมอ่านี่ยางนะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับยางปียี่สิบเอ็ดดอกยางร่องยางโอเคไม่ได้ขี้เหร่อะไรเพราะว่ารถใช้งานมาน้อยนะรถใช้งานมาน้อยดอกยางร่องยางยังมีให้เห็นชัดๆอยู่ลึกๆเลยดอกยางร่องยางยังไม่สึกนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อโอ้โหคุณผู้ชมดูเปิดมาถึงเบ้าโช้คนะเบ้าโช้ค mark สีโรงงานนะครับไม่มีรอยยงรอยเยิ้มเลยแล้วก็ซุ้มล้อนะครับเนียนกริบนะโครงสร้างซุ้มล้อนะอ่าเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมไม่เคยโดนแกะโดนแงะออกมาเลยนะครับสวยๆ body งดงามคุณผู้ชมมาดูฟังเสียงแก้มนิดนึง เป็นไงคุณผู้ชมแก้มบางๆเดิมๆเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยคมชัดไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่เห็นเลยคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็น Vios สีดำถ้าใครชื่นชอบสีดำแล้วอยากได้เด็ดๆสักคันหนึ่งคันนี้เด็ดมากนะฮะผมให้ว่ามันเป็นเด็ดสุดในบริษัทเพชรยนต์เลยเพราะเลขไมล์ด้วยนะครับถ้าวัดกันที่สีดำคันนี้เลขไมล์น้อยสุดในบริษัทนะครับทะเบียนตามนี้แคปหน้าจอมาแล้วทักเข้ามาถามผมนะเบอร์โทรหน้าคลิป สี่หนึ่งสองแปด นะครับเลขไมล์ สามหมื่น อ่าขออภัยเลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมแล้วก็ไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับกระจกมองข้างครับปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวแบบนี้นะครับสวยๆเดิมๆครับกระจกฮะ เดิมแท้โตโยต้าครับมี auto alarm ก็คือสัญญาณการขโมยนะครับมีมี auto alarm ให้กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับนี่โตโยต้าทุกบาน อ่ะสวยๆนะฮะเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างฝั่งนี้แล้วกันประตู ดูภายในคุณผู้ชม sample เรียกน้ำย่อยภายในกันไปนิดนึงนะครับเบาะหนังเรียบร้อยคุณผู้ชมจอ touch screen นะครับนี่รองรับพวก Android Auto นะ Smart Device Link นะครับ Air Auto นะพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับแต่เดี๋ยวผมพาไปดู อ่าท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมวนรอบคันก่อนรอบนี้พามาดูโครงสร้างก่อนนะครับประตูฮะนี่ดึงออกมาครับตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะเดิมๆเลยเม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆคุณผู้ชมครับรถโครงสร้างเกรด A รถหน่วยงานประวัติศูนย์เดิมแท้ทุกระยะซื้อกับผมบิวเพชรยนต์นะครับ Vios นะคุณผู้ชมลองไปดูในช่องผมได้นะครับผมรวบรวม Vios ทั้งบริษัทเพชรยนต์นะครับและก็อัปเดตตลอดเลยทุกวันเลยแทบจะทุกวันดีกว่านะอาจจะมีเว้นว่างวันวันที่ผมหยุดนะผมก็อาจจะไม่ได้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผมมาทำงานก็แล้วแต่นะผมอัปเดตให้คุณผู้ชมดูทุกวันนะครับเรียกว่า ใหญ่ที่สุดในเพชรยนต์และในเรื่องของช่องผมนะผมจะรวบรวม Vios นะครับแทบจะทุกคันเลยไว้ในบริษัทเพชรยนต์ไว้ในช่องนี้คุณผู้ชมที่ดูคลิปอยู่นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะฮะกดเลยครับปุ่มด้านล่างฝากกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับหัวน็อตครับเดิมๆครับไม่เคยขยับหัวน็อตเสาบีนะครับลากลงมาด้านล่างฮะแผ่นเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกนะฮะดูรถกับผมดูให้ละเอียดแบบนี้นะครับเพราะว่า ลูกค้าผมเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำนะฮะเนี่ยเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาจะมั่นใจผมได้ยังไงว่ารถของผมเกรด A คุณภาพขับจอแบบนี้นะครับผมต้องรีวิวให้ดูละเอียดละเอียดแบบนี้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ ชอบดูไวๆผมต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า ต้องเผื่อพี่ๆทางทางบ้านทางต่างจังหวัดด้วยนะครับว่าอ่าเขาจะดูรถทั้งทีนะครับบางทีดูผมให้ดูแต่เปลือกนอกเงี้ยมันก็แป๊บเดียวจบอะไรแบบนี้นะอาจจะดูได้ไวนะครับแต่มันจะไม่เห็นโครงสร้างรายละเอียดต่างๆเหมือนคุณผู้ชมดูรูปเฉยๆอะถ้าคุณผู้ชม อ่ามีเซลล์ส่งรูปให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมก็ไม่รู้อยู่ดีว่ารถโครงสร้างเป็นยังไงเพราะฉะนั้นดูคลิปแบบนี้ครับตัดสินใจได้ภายในคลิปเดียวนะครับเพราะว่างัดออกมาให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้ให้มันเหมือนกับว่าเรามาดูด้วยตาตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับจะได้มั่นใจในคุณภาพนะครับจะได้ตัดสินใจได้นะครับเพราะว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่มีเวลาลงมาดูรถเองนะครับก็สามารถทำได้นะฮะต่างจังหวัดนะครับ ผมจัดเยอะมากนะต่างจังหวัดผมจัดเยอะมากสุราษฎร์อย่างนี้ภูเก็ตอย่างนี้นะฮะเหนือเหนือสุดใต้สุดนะครับจัดหมดเลยนะฮะก็มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับนี่โครงสร้างเดิมๆครับรอยคีบระบบโรงงานใครดูช่องผมอยู่เป็นประจำผมอธิบายให้ฟังทุกคลิปนะครับรอยคีบระบบโรงงานคือรอยคีบที่ robot ตอนผลิตรถนะครับ robot เนี่ยเขาจะคีบตัวถังรถปึ๊บไปจุ่มสีแล้วก็จะทิ้งรอยนี้ไว้นะฮะอันนี้คือเดิมๆต้องมีแบบนี้ถ้าไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่าฝั่งนี้นะฮะโดนพ่นสีทับมานะครับก็แปลว่าอะไรได้บ้างนะถ้าเกิดว่าต้องพ่นสีอะไรกันแบบนี้นะฮะก็ไม่ต้องเดานะฮะตามนั้นเลยนะครับอันนี้คือเดิมๆนะครับเบาะหนังด้านหลังสวยๆแน่นๆแบบนี้รถหน่วยงานครับมือเดียวจากป้ายแดงหลังคาไม่มีรอยจงรอยเจิมครับสะอาดสะอ้านนะครับไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของคุณภาพคุณผู้ชมครับคับจอแน่นอน รถเพชรยนต์นะครับผมขาย Vios เนี่ยเฉพาะปีนี้นะเอาเอาเฉพาะเดือนที่แล้วแล้วกัน เอาเฉพาะเดือนนี้เลยแล้วกันเดือนนี้กดไปแปดคันแล้วเฉพาะ Vios นะคุณผู้ชมเดือนที่แล้วสิบสองคันนะที่ผมขาย Vios ไปนะครับซื้อ Vios ซื้อกับผมเท่านั้นบิวเพชรยนต์นะครับรุ่นอื่นไปซื้อกับใครก็ได้นะแต่ Vios เนี่ยมาหาผมเท่านั้นเลยเพราะว่าผมจัดแจงผมอยู่กับมันมานานแล้วก็ทั้งช่องผมเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า Vios กับ Yaris เยอะสุด Vios เยอะกว่า Yaris ด้วยซ้ำแต่บางทีก็อาจจะขอโอกาสนานๆทีไปถ่าย Yaris ที่มันแบบเห็นแล้วมันเด็ดๆเข้ามาก็อาจจะแวะไปถ่าย Yaris ให้ดูได้ดูกันบ้างนะครับและตอนนี้ก็เปิดช่องใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วเป็นช่องรวม Yaris ไว้อย่างเดียวนะครับใครดูถึงตอนนี้แล้วฝาก search ช่องบิวยาริสมือสองให้ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องนั้นผมจะรวม Yaris ไว้นะฮะช่องนี้จะรวม Vios แต่อาจจะมี Yaris ปะปายนะครับแต่ช่องนู้นจะรวมแต่ Yaris ไว้เลยนะครับเผื่อใครสนใจแค่ Yaris ผมก็จะไปดูในช่องนั้นได้เลยนะครับด้านหลังฮะ ฝากระโปรงท้ายครับเดิมๆไม่เคยขยับนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสองร้อย คุณผู้ชมคุ้มนะซีเดิมๆเนี่ยเล็บจิกเข้าเห็นไหม เนี่ยผมไว้เล็บเพื่อจิกซีลเลยนะเนี่ยเป็นรอยเล็บนะครับซีลเดิมเจ็บอ่าเอาเล็บจิกเข้านะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคันนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่นสามพัน โลนะไมล์ไม่ถึงแสนเป็น Vios สีดำคันเดียวที่เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้นะครับก็ถือว่าเด็ดสุดเลยโครงสร้างด้านหลังฮะคานเดิมอะไรเดิมนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์เดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับไล่เรียงออกมาสวยๆแบบนี้คุณผู้ชม นะโครงสร้างด้านหลังงามๆเลย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมราคามาตรฐานเลยนะครับราคานี้อยู่ในกลุ่มที่แบบว่าค่อนข้างจะราคากลางแล้วก็ราคาถูกด้วยนะและฟรีดาวน์เนี่ยดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย เท่านั้นเองโครงสร้างด้านหลังครับซีลทางมะพร้าวเดิมๆครับสีขาวเปลือกไข่แผ่นแดมครับเดิมๆฮะลากยาวไปถึงข้างในเลยเห็นไหมฮะอ่ะเดิมๆนะครับรถเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดว่าซีลมีซ่อมก็จะซ่อมกันแค่ที่แถวนี้เท่านั้นแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการโดนจิ้มมาที่ผมเคยเห็นนะถ้ามีการโดนจิ้มมาก็ซีลพวกนี้จะเป็นสีสีสีเทาสีเดียวกับพื้นถังตัวรถนี่แหละนะครับแต่อย่างอันเนี้ยสีขาวเปลือกไข่ก็เดิมๆครับทั้งสองฝั่ง นะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับมาดูฝั่งนี้กันนิดนึง นี่สีน้ำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้ นะครับลากยาวไปเลยนะรถเดิมๆเกรด A นะเดี๋ยวก็เพิ่มเติมในเรื่องของความสะอาดสปากันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ทางบริษัทรถยนต์เองเรา service อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็จัดไปนะฮะมีบริการฉุกเฉินให้หนึ่งปีด้วยสำหรับพี่ๆที่สนใจแล้วก็จองซื้อรถกับผมนะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะเบอร์โทรครับหน้าคลิปเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับด้านหลังฮะดิสเบรกนะครับดิสเบรกเหมือนกันทั้งสี่ล้อบางคนเนี่ยชอบมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันปลอดภัยสำหรับการที่ได้รถที่มีดิสเบรกทั้งสี่ล้อไปใช้นะก็เบรกดีกว่าเดิมก็ยังเห็นเห็นได้ชัดพอสมควรนะฮะ traction control การลื่นการไหลมีให้เรียบร้อยนะครับนี่ รอยครีบระบบโรงงานทั้งสองฝั่งมีครบถ้วนนะครับเม็ดอาร์คคมๆกลมๆลากยาวมาถึงด้านล่างนะฮะสวยๆเลยนะครับ <coughs> มาด้านบนนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะสีดำขนาดนี้แต่ยังเห็นเม็ดอาร์คชัดขนาดนี้คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันคมกริบนะครับใครที่สนใจอยู่รีบติดต่อนะคุณผู้ชมสีดำและไมล์ไม่ถึงแสนมีคันนี้คันเดียวนะที่เป็นรุ่น Mid นะครับรุ่น Mid ก็คือตัวรองท็อปนะฮะป้ายแดงเนี่ย เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน วันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน หันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคุ้มกับคุ้มเท่านั้นเลยและเลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ภายในกันเดี๋ยวผมขอโครงสร้างฝั่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาไล่ภายในกันนี่นะครับประตูเดิมๆฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆคุณผู้ชมครับใครสนใจอยู่รีบติดต่อนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเองนะฮะสามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์คนไหนเลยนะครับก็คือโทรปุ๊บยิงตรงหาผมโดยตรงเลยนะได้คุยกันโดยตรงนะครับตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะพี่ๆที่สนใจนะครับต่างจังหวัดออกได้ตามที่ผมบอกไปมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆครับหัวน็อตเสาบีนะครับไล่ลงมาด้านล่างนะฮะสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศเออขออภัยสติกเกอร์ลมยางนะครับก็ติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะฮะ นี่ หัวน็อตเดิมๆนะครับเพิ่มเติมคือฝุ่นเฉยๆเอามือลูบก็ออกนะฮะนี่เดิมๆหมดเลยนะครับแผงประตูสวยๆครับแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเป็นสีดำตรงกลางเป็นสี rose gold นะครับซีลเดิมอะไรเดิมหมดนี่รถไม่มีการชนหนักอ่ะผมจิกซีลให้ดูเห็นไหมเป็นรอยเล็บนะครับอ่ะเดิมๆแบบนี้นะสวยงามคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถดูสเปคออปชั่นฟังก์ชันแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่านะส่วนพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction สามก้านพวงมาลัยก็พวงมาลัยเดิมตั้งแต่ปี สิบเจ็ด แล้วลากยาวมาจนถึงปี สิบเก้า นะครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคุณผู้ชม Vios พวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น multifunction ฝั่งซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดขึ้นวิทยุนะครับแล้วก็หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยสำหรับ Vios รุ่น Mid ตัวรองท็อปนะครับระบบ traction control นะครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีหรือ วี เอส ซี นั่นเองมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ระบบนี้นะครับอย่าไปกดปิดนะฮะไอ้ปุ่มเนี้ยเอาไว้กดปิดปกติแล้วมันจะเปิดตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ต้องไปกดปิดมันนะฮะอันนี้คือทำให้รถเนี่ยเราไม่ลื่นไม่ถลายแต่ถ้าใครอยาก drift นะครับกดปิดได้เลยเดี๋ยว drift แน่นอนนะฮะอ่ะนะฮะสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดนึง ชึ่งเดียวติด ผมอยู่นอกตัวรถด้วยคุณผู้ชม ผมให้ได้ยินเสียงเครื่องกันจะชัดเวลาผมสตาร์ทนะครับ ชึ่งเดียวติดดูเลขไมล์ครับ เก้าหมื่นสามพัน โล อ่ะนะเพลงดังผมขอเบานิดนึง เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ตามนี้เลยนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โล คุณผู้ชม กับราคาที่ขายอยู่เพียง สามแสน นี่ดูใบสคบ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลนะครับ ราคานะครับผมแจ้งไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ได้บริษัทให้ราคาไหนมาผมขายราคานั้น ไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียว ตามนี้เลยราคาตามนี้ผ่อนฟรีดาวน์เริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับ เข้ามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ จอครับ จอทัชสกรีนนะฮะเป็นของ Toyota เดิมแท้เลยไม่ใช่จอ Android แต่อย่างใดนะครับ เลือกเป็นโหมดเป็นภาษาได้ทั่วไปนะฮะ จอนะครับรองรับในส่วนของ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับนี่ใส่ ดี วี ดี ได้ข้างบนนะ ใส่ ดี วี ดี ได้นะครับ แล้วก็ Smart Device Link ใช้ได้นะครับ ยู เอส บี ได้นะ มี Bluetooth Audio ให้ปกติทั่วไปเลยนะครับ ด้านล่างครับ Air ฮะเป็นระบบ Air Auto เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดนะครับ หัวเกียร์เนี่ยจะเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้ แล้วพร้อมกับหุ้มหนังมาก้านเกียร์เป็นโครเมียม ฐานเกียร์นะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดแบบขั้นบันไดพร้อม Sequential Shift นะครับ ตรงนี้ก็คือ shift lock นั่นแหละนะฮะ ก็มีให้ครบหมดเลย แอร์แบ็กคู่หน้าภายในสวยเอี่ยมแบบนี้ คุณผู้ชมครับ รีบตัดสินใจครับ ถ้าชอบรถสีดำเป็นทุนเดิมนะครับ หารถสีดำชอบสีดำดุๆซึ่งมันหายากมากด้วยนะ สีดำนะครับ เพราะว่าอย่างที่อย่างที่เห็นในช่องผมนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่จะเห็นในช่องผมอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว รถสีดำจะมีเข้ามาน้อยมาก ส่วนมากจะเป็นสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีขาวก็น้อยเหมือนกัน แต่ไม่น้อยเท่าสีดำ สีดำนี่น้อยสุดแล้วนะครับ อีกสีหนึ่งที่หายากเลยคือสีเทาดำ ตอนนี้มีเข้ามาคันหนึ่งนะ สีเทาดำมีเข้ามาคันหนึ่ง เป็นรุ่นมิดเหมือนกันแต่ไมล์แสนสามนะครับ ขายราคา สามห้าเก้า นะฮะ ก็จะถูกกว่าคันนี้นิดหน่อยนะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหนึ่ง นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ คันนู้นสีเทาดำ เดี๋ยวมีโอกาสแล้วรถไปสปาอยู่ ถ้ารถกลับมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูสีเทาดำนะครับ อันนั้นก็หายากเหมือนกัน หายากกว่าสีดำอีกนะครับ แต่สีดำเนี่ยก็ว่ายากแล้ว วันนี้ดูสีดำก่อนนะ ดูสีดำก่อน ให้จุใจก่อน ใครชอบรถสีดำอยู่อย่าพลาด รีบยกหูโทรศัพท์โทรมา ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับ เชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องตั้งแต่เมื่อกี้นี้ก็ยังไม่ได้ดับนะฮะ ก็ให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงเครื่องกันต่อเลยนะครับ เครื่องยนต์ครับ Dual วี วี ที ไอ ฮะ สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้า เพียงพอกับการใช้งานทุกสภาวะถนน หรือว่าทางใกล้ทางไกลขึ้นเขาลงเขาได้หมดเลย ด้วยเครื่องยนต์ตัวนี้ ด้วยแรงม้าขนาดนี้ด้วย ซี ซี หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันคุณผู้ชมครับ เรียกว่าอเนกประสงค์สำหรับ Vios นะครับ ราคาจับต้องได้ผ่อนไม่แรง หกพันสองร้อย นะครับ มาดูโครงสร้างต่อนะครับความสะอาดสะอ้านความพร้อมของเครื่องยนต์กันนะฮะหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่เคยขยับซีลเครื่องนะครับ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับ มาร์คสีโรงงานตามคอท่อต่างๆ ติดตั้งอยู่ครบถ้วน เสียงเครื่องยนต์ครับ เดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดตัวรองท็อปคุณผู้ชม ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ราคาอยู่ที่ ส มแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับเบ้าโช้คฮะนี่พร้อมกับอ่าสติกเกอร์มอกนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอกเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกเม็ดอาร์ครอยซีลนะเบ้าโช้คเบ้าโช้คเนี่ยเป็นส่วนที่ต้องดูหลักๆเลยเพราะว่าเปลี่ยนไม่ได้นะถ้ามีอะไรเกี่ยวกับเบ้าโช้คสันนิษฐานได้เลยว่าไม่ควรซื้อนะครับอันนี้เดิมๆฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะหัวน็อตคานครับเดิมๆไม่เคยขยับหัวน็อตแก้มเดิมๆไม่เคยขยับนะครับไล่ไปตัวในนะฮะเดิมๆครับเม็ดอาร์คเดิมๆเพิ่มเติมคือฝุ่นอย่างเดียวนะครับฝากระโปรงครับตาปั๊มโตโยต้าเดิมแท้นะฮะประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกด้วยนะคันนี้นะครับหัวน็อตครับมีการขยับมานะครับขยับเพราะอะไรนะมีตรงไหนผมบอกมีอยู่แล้วนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงขยับไม่แปลกคุณผู้ชมครับถ้ากังวลเดี๋ยวพาไปดูต่อเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะ อ่ะ หัวน็อตฝากระโปรงคำถามคือแล้วทำไมหัวน็อตฝากระโปรงขยับคุณผู้ชมครับรถห้าปีนะครับรถห้าปีอาจจะต้องมีการถอดฝากระโปรงเนี่ยทำสีเก็บงานเป็นเรื่องปกตินะครับพวกรอยสะเก็ดหินต้องถอดนะครับเพราะว่าถ้าทำบนตัวรถเลยเนี่ยสีเนี่ยมันจะเป็นคลื่นสีนะครับมันจะไม่สวยนะครับมันจะดูเป็นว่ารถไม่มีราคาเลยแบบนั้นจำเป็นจะต้องถอดหัวน็อตออกแล้วก็เอาฝากระโปรงเนี่ยไปพ่นสีทำสีนะครับเพื่อกลบรอยสะเก็ดหินทั่วไปนะอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับรถห้าปีอาจจะต้องมีบ้างนะในการเก็บอ่าเขาเรียกว่าผิวพรรณทำความสะอาดตัวรถนะครับ อ่าสติกเกอร์ไม่เป่าอากาศติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับซีลด้านบนเดิมๆเอาเล็บจิกเข้า นะครับที่เดิมๆเอาเล็บจิกเข้า นี่นะครับประมาณนี้ นะครับก็เดิมๆนะคุณผู้ชมคานฝั่งนี้ไฟหน้าเดิมแท้ไทยโคอิโตะ นะครับหัวน็อตคานไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตแก้มไม่เคยขยับ อ่าลากมาสวยๆนะครับเบ้าโช้คเดิมๆฝั่งนี้ฮะตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะมองเห็นไหม อ่าโอเคโฟกัสละนะครับเดิมๆเลยนะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะ Vios สีดำนะครับอยากได้คันที่แบบว่าเฮ้ยคุณบิวเลือกมาให้หน่อยสีดำขอเด็ดที่สุดวันนี้คันนี้เลยเด็ดสุดเลยคุณผู้ชมครับทะเบียน สี่หนึ่งสองเก้า อ่า สี่หนึ่งสองแปด นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลกับราคาที่ขายอยู่เพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาทคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าเด็ดดวงแน่นอนนะเด็ดดวงแน่นอนใครที่หารถสีดำห้ามพลาดคลิปนี้เลยแล้วก็ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดถ้าชอบรถสีดำนะครับยังไงก็แล้วแต่นะฮะสามารถปรึกษาผมได้โดยตรงนะครับติดต่อสอบถามได้โดยตรงเลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์อะไรต่างๆได้เลยนะครับตามที่เบอร์โทรนี้แล้วก็เบอร์ไลน์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์เดียวกันที่โชว์ไว้ให้หน้าคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปีสิบเก้า คันนี้นะครับเลขไมล์เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ